สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการ สำนักบริการวิชาการสู่ชุมชนหรือว่า OAS Talk นะครับ สำนักบริการวิชาการเป็นหน่วยงานสนับสนุนพันธกิจของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยและพัฒนาชั้นนำระดับโลกนะครับ ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 1 ก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนการจัดการศึกษานะครับในกลยุทธ์การจัดการศึกษาตลอดชีวิตนะครับคือการจัดการศึกษาทุกช่วงวัย และกลยุทธ์การพัฒนาหลักสูตรใหม่ เป็นการพัฒนาหลักสูตรที่มีการบูรณาการกันในหลายๆศาสตร์เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะครับและประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 4 การปรับเปลี่ยนการบริการวิชาการ ในเรื่องของกลยุทธ์สร้างโครงการบริการวิชาการที่เน้นการสร้างคุณค่าร่วมด้านเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า CSV นะครับ แล้วก็กลยุทธ์การสร้างโครงการบริการวิชาการที่ใช้ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน SDG ของสหประชาชาตินะครับ รองรับการให้บริการวิชาการแก่กลุ่มเป้าหมายทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย รวมถึงชุมชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มุ่งตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการอย่างครอบคลุม มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งกับหน่วยงานอื่นๆมีความยืดหยุ่น ในการดำเนินงาน และ มีการตอบสนองต่อสังคม ที่เปลี่ยนไปและสร้างบรรยากาศในการแสวงหาความรู้แบบยั่งยืนสืบเนื่องจากการระบาดของโรคระบาดโควิด -19 นะครับทำให้ประชาชนถูกเลิกจ้างงานการทำมาหากินเลี้ยงชีพเกิดความยากลำบากพอสมควรนะครับ ไม่สามารถทำกิจกรรมในชีวิตภาวะปกติได้ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนสามารถพึ่งตนเองได้ รัฐบาลจึงมีมาตรการต่างๆออกมาส่งเสริมเพื่อฟื้นฟูอาชีพเกิดการจ้างงาน สามารถพึ่งพาตนเองได้ หลักสูตรอาชีพระยะสั้นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำมาให้ประชาชนได้เลือกเรียนเพื่อนำไปลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว เราไปฟังนโยบายด้านการจัดอบรมหลักสูตรระยะสั้น จากท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชูชาติกมลเลิศ ผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการ
ครับสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เราก็เป็นส่วนงาน ของมหาวิทยาลัยที่ มีบทบาทหน้าที่ ในการที่จะบริการวิชาการสู่สังคม ซึ่งในรูปแบบของการบริการวิชาการสู่สังคมนี้นะครับในปัจจุบันนี้ตามพันธกิจที่เราได้รับมอบหมายนะครับมันก็ จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การจัดการ ศึกษาตลอดชีวิตนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ ทำหลักสูตรประเภทประกาศนียบัตรหรือว่า non degree นะครับหรือว่าในเรื่องของ การบริการวิชาการสังคมหรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า ด้าน community outreach นะครับซึ่ง ในส่วนของ community outreach ตรงนี้แหละนะครับ การทำหลักสูตรอบรมระยะสั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานอีกด้านหนึ่งที่ทางสำนักบริการวิชาการเรา ตั้งเป้าหมายในการที่จะ ดำเนินการให้มีความต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในเรื่องของ การอบรม หลักสูตรระยะสั้นต่างๆนี้เราก็จะได้มีการ เรียนเชิญนะครับ คณาจารย์ นักวิจัยหรือว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในคณะวิชาต่างๆ นะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะฮะมาร่วมทำหลักสูตรกับสำนักบริการวิชาการ นะครับตามสาขาตามความถนัด ของคณาจารย์ของนักวิจัยหรือว่าของผู้เชี่ยวชาญ เหล่านั้นนะครับ ซึ่งการทำหลักสูตรระยะสั้นนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามันก็จะช่วยตอบโจทย์ ในการทำหน้าที่ของ สำนักบริการวิชาการ ได้อีกแนวทางหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ การที่สำนักบริการวิชาการเนี่ย นะฮะจะได้นำเอาความรู้นำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับหรือว่านำเอาความรู้ที่จะไปช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนใน จังหวัดขอนแก่นหรือว่าในพื้นที่ภาคอีสานของเรานี้มันก็จะสอดคล้องกับ ปณิธานในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับเมื่อเกือบ60 ปีที่แล้วนะครับซึ่งต้องการที่จะให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับเป็นสถาบันการศึกษาที่จะ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลักสูตรระยะสั้น ต่างๆที่สำนักบริการวิชาการเราจะทำนะครับ ก็จะมุ่งเน้น นะครับมุ่งเน้น ในการที่จะไปทำให้พี่น้องประชาชนมีความรู้นะครับและก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติในการที่จะใช้ในการประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นด้าน เกษตรกรรมนะครับหรือว่าในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆตรงนี้เป็นเจตนาที่เรา ตั้งเป้าหมายว่าจะทำอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีมากๆนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับที่เราได้มีการเชิญคณาจารย์เชิญนักวิจัยมาพูดคุยเพื่อที่จะเตรียม หลักสูตรระยะสั้นเนี่ยนะครับมีคณาจารย์จากคณะวิชาต่างๆจำนวนมากนะครับที่ท่านให้ความสนใจแล้วก็ กำลังอยู่ในช่วงของการที่จะพัฒนาหลักสูตรร่วมกันนะครับ ซึ่งผม มั่นใจว่าต่อจากนี้นะครับ ทางสำนักบริการวิชาการ ก็จะได้ร่วมกับคณะวิชาต่างๆ ร่วมกับท่านอาจารย์นักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยทยอยจัดทำโครงการระยะสั้นนะครับ เพื่อที่จะนำเอาความรู้นำเอาความเชี่ยวชาญ นะครับนำเอานวัตกรรม นะครับที่ มีอยู่ ไปช่วยสนับสนุนส่งเสริม การประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายแล้วเป็นเป้าหมายที่เราจะทำต่อไปนะครับ
ท่านผู้ฟังครับในยุคฟื้นตัวจากการระบาดของโควิด -19 สิ่งที่จะทำให้เกิดรายได้และ ใช้ระยะเวลาอันสั้นคือทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ระยะสั้นๆจึงเป็นทางเลือกที่ดี เพื่อมาลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและสร้างรายได้ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เกษตรกร กำลังสนใจเพราะว่าใช้เวลาเลี้ยงแค่4 เดือน ก็สามารถขายได้ มีราคาดีด้วยนะครับหอยเชอรี่สีทองมีรสชาติดี เนื้อกรุบกรอบเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วไป ชาวใต้ที่จังหวัดตรังให้ฉายาว่าเป็น หอยเป๋าฮื้อน้ำจืดนะครับ เมนู ที่เป็นที่ชื่นชอบของคนอีสานก็คือทานกับส้มตำส้มตำหอยเชอรี่ ก้อยหอยเชอรี่ แกงคั่วหอยเชอรี่เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการนำไปดัดแปลงกับเมนูอาหารไทยเช่น ผัดไทยหอยเชอรี่เป็นต้นนะครับซึ่งรสชาติมันก็จะกรุบกรุบกรอบกรอบรสชาติดีออกรสหวานนะครับ หอยเชอรี่ สามารถแบ่งได้เป็น2ชนิดคือพวกที่มีเปลือกสีเหลืองปนน้ำตาลนะครับเนื้อและหนวดสีเหลือง และ พวกที่มีเปลือกสีเขียวเข้มปนดำ และมีสีดำจางๆพาดตามความยาวเนื้อและหนวดสีน้ำตาลอ่อนหอยเชอรี่เจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ลูกหอยอายุเพียง 2-3 เดือนจะจับคู่ผสมพันธุ์ได้ตลอดเวลา หลังจากผสมพันธุ์ได้ 1-2 วัน ตัวเมียจะวางไข่ในเวลากลางคืน โดยคลานไปวางไข่ตามที่แห้งเหนือน้ำเช่นตามกิ่งไม้ ต้นหญ้าริมน้ำ โคนต้นไม้ริมน้ำ ข้างๆคันนาและตามต้นข้าวในนา ไข่มีสีชมพูเกาะติดกันเป็นกลุ่มยาว 2-3 นิ้วนะครับแต่ละกลุ่มจะประกอบด้วยไข่เป็นฟองเล็กๆเรียงเป็นระเบียบสวยงาม ประมาณ 300 ถึง 3,000 ฟอง ไข่จะฟักออกเป็นตัวหอยภายใน 7-12 วันหลังจากวางไข่นะครับ สำหรับหอยเชอรี่สีทองที่เราเรียกกันที่จริงก็คือหอยเชอรี่พันสนิมหรือ หอยหวานญี่ปุ่น ซึ่งเลี้ยงง่าย เหมือนการเลี้ยงหอยเชอรี่หอยขมทั่วไป จุดแตกต่างคือ มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มไม่เหนียวเหมือนหอยเชอรี่ในเมืองไทย แถมเนื้อยังมีความหวานไม่คาว ต่างจากหอยชนิดอื่นๆในกลุ่มเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นหอยเชอรี่สีดำ หอยโข่งหรือหอยขม ทำให้เกษตรกรที่เพาะเลี้ยงปูนา และเลี้ยงหอยเชอรี่ หันมาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองและหอยเชอรี่สีทองสนิมจำนวนมากนะครับ ถ้าถามหาจุดเริ่มต้นของการเข้ามาของหอยเชอรี่สีทอง และหอยเชอรี่สีทองพันธุ์สนิมในประเทศไทย ยังไม่มีระบุแน่นอนนะครับ แต่เชื่อว่าบางส่วนเป็นพันธุ์ที่ได้มาจากมาเลเซียนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ thaismecenter.com นะครับ ตัวอย่างของเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จ เช่น นางสาวดวงพรสันติเพชรหรือ ขวัญอายุ 39 ปี จากสาวช่างเย็บผ้าตกงานพลิกผันตัวเองมาเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองขาย เมื่อประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จากเริ่มเลี้ยงครั้งแรกประมาณ 500 ตัว ผ่านไป 6 เดือน มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมขายอยู่ที่ 10,000 คู่ โดยเริ่มขายในราคาคู่ละตั้งแต่ 28 บาทถึง 100 บาท ขึ้นอยู่กับแต่ละไซส์ของตัวหอยนะครับทำให้เธอกลายเป็นเกษตรกรรายแรกที่มีฟาร์มหอยเชอรี่สีทอง มากที่สุดในจังหวัดตรัง สำหรับวันนี้เรามารู้จักเกษตรกรในจังหวัดขอนแก่น และเครือข่ายการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ที่ผันตัวจากการทำเกษตรกรเชิงเดี่ยว ปลูกอ้อยและประสบการณ์ขาดทุน ผันตัวมาเลี้ยงหอยเชอรี่จนประสบความสำเร็จ สามารถปลดหนี้และมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ในปัจจุบัน ท่านคือนายมนตรีกูดอ้ว ท่านเป็นปลัดเทศบาลตำบลโนนค้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น
อ๋อครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ผมมนตรีกูดอ้วนะครับ
ครับ
คำอ้วนฟาร์ม
ครับ
ครับปลัดเทศบาลตำบลโนนของนี่นะครับทำงานอยู่เทศบาล
ครับ
เริ่มแรกนะครับที่ผมได้ หันมาเลี้ยงหอยเชอรี่เนื้อทองเพราะว่าเจอ สภาวะของเศรษฐกิจครับ ปลูกพืชเชิงเดี่ยว
ครับ
ครับปลูกอ้อยมาเป็นสิบสิบปี
อืม
จนเป็นโควต้าใหญ่ของโรงงานน้ำตาล แห่งหนึ่งนะครับ
อืม
12,000 ตัน แต่ว่าทำมาแล้วมาประสบปัญหาช่วงปี 57
ครับ
ที่ประเทศ บราซิล
ครับ
ครับเขาฟ้องร้องWTO
อืม
ว่ารัฐบาลนี้เอาเงินไปช่วยเหลือ ชาวไร่อ้อยซึ่งเป็นเกษตรกร
ครับ
เขาฟ้องร้องแล้วเขาก็เลยตัดเงินช่วยเหลือ
อืม
160 บาทต่อตัน
อืม
ช่วงนั้นแหละครับที่ เกษตรกรชาวไร่อ้อยเจอมรสุมใหญ่ครับจากปี 57 มาเรื่อยๆครับ
ครับ อือฮึ
คราวนี้ผมก็เป็นหนี้โรงงานน้ำตาลอยู่ถึง6 ล้านกว่า
อืม
ไม่ธรรมดานะครับ ปี 60 ไปไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าทั้งปุ๋ยแพงแต่ราคาอ้อยมันสวน
อืม
ทางครับ ราคาอ้อยต่ำ ก็เลยตัดสินใจที่จะ เลิกทำพืชเชิงเดี่ยว
ครับ
ครับ ขายวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดเลยครับ ทั้งรถทั้งอะไร ส่งใช้หนี้โรงงานหมด
ครับ
แล้วก็กลับหันมา ในเรื่องเกษตรผสมผสาน พอดีได้รับการแนะนำจาก หลานนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นญาติกันเนี่ยแหละ ว่าให้ลุงมา
อืม
เลี้ยงหอยเชอรี่
อืม
เชอรี่สีทองเนี่ย ผมก็สงสัยผมงงนะครับ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเชอรี่สีทองนี้เป็นยังไง
<chuckles> ครับ
เพราะว่าเชอรี่แถวบ้านเราก็เต็มห้วยอยู่นะครับมีเยอะอยู่
ครับ
เขาก็บอกว่าเชอรี่ สีทองหรือเชอรี่เนื้อทองนี้ จะมีลักษณะพิเศษก็คือ เนื้ออร่อย
ครับ
นะครับ เนื้อสีเหลืองอร่อย นุ่มนอกแล้วก็กรอบข้างในไม่เหนียว
ครับ
แล้วก็มีรสชาติ พิเศษก็คือมีรสหวาน ครับ เหมือนหอยหวาน อันนี้ผมก็เลยลองดูคุยกับแม่บ้านครั้งแรกนะครับว่า
ครับ อืม
จะขอลงเลี้ยงหอยเชอรี่
ครับ
กับหลานสักหน่อยครับ เขาห้ามนะครับช่วงแรกแม่บ้านห้ามว่าเชอรี่มันเป็นยังไง
<chuckles>
แล้วเลี้ยงมาแล้วจะไปขายที่ไหน
ครับ
ครับ ก็เลยตัดสินใจลงทุนที่ 2,300 บาท ช่วงนั้นนะครับ
อืมครับ
ซื้อตัวเล็กๆขนาดเหรียญบาทนี่แหละครับ
อืม
จากญาติที่ซึ่งเป็นหลานนี่มา
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนนี้ตัวเล็กๆขนาดเหรียญบาทนี้6บาทเลยนะครับ
อืม
ตัวละ6บาทแพงมากครับช่วงนั้น แล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่ละ100บาท ครับคู่ละ100บาทเขาก็ให้มา2อย่างนะครับ ในวงเงิน
ครับ
2,300 บาท ผมก็มา ขยายตัวเล็กนี้ พอได้อีกสัก15หรือ20ถึง20วันนี้มันก็เริ่มเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นหนุ่มสาวได้แล้ว
ครับ
ครับ ก็มีคนที่สนใจเขาก็มาซื้อครับ
ครับ
มาซื้อไป ก็คล้ายว่าเราได้ต่อเงินอีก
ครับ
ครับต่อเงินอีกไม่ต้องรอนาน
ครับ
ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เรา ได้มาครั้งแรกมันวางไข่เลยครับ
อืม
วางไข่ผมก็เก็บไข่นี่ขยายไปเรื่อยจนได้ถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ได้รู้ การเจริญเติบโตของเขา
ครับ
นะครับ ว่า เราจะเริ่มขายได้ระยะช่วงไหนช่วงไหนบ้าง แล้วก็ขายเนื้อได้3เดือนเราเริ่มจับขายเนื้อ
ครับ
ครับ ปริมาณความต้องการของตลาดนี้มีสูงครับ
ครับ
แล้วก็กลับฟื้น จากเริ่มหนึ่งครับ เริ่มหนึ่งใหม่ฟื้นตัวได้เร็วมากครับเพราะว่าหอยเชอรี่
อืม ครับ
พอตลาดกว้างขึ้นใช่ไหมครับ เขาต้องการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าตัวเล็กไปขุน
ครับ
ฟาร์มใหญ่ๆนี่เขาต้องการตัวเล็กไปขุนแล้วก็ส่งให้เขา
ครับ
แล้วก็ส่งขายเนื้อในช่วงระยะแรกก็ส่งขายเนื้อเยอะอยู่
ครับ
แต่ก็ไม่พอเหมือนเดิมครับ
ครับ
ก็สามารถสร้างรายได้เสริมได้เฉลี่ยแล้วนะครับไม่ต่ำกว่าเดือนละ50,000
อืม
บาท
โอ้โฮถือว่าเยอะมากครับ
ครับ ก็สามารถ ใช้หนี้ธนาคารอะไรได้สบายครับตรงนี้
ครับ
ค่อยๆทยอยส่งเขาที่เรายังติดหนี้แต่ว่าหนี้โรงงานน้ำตาล เรียบร้อยหมดไปแล้ว
โอ้โฮครับ
ชำระไปหมดแล้ว ครับ ก็เลยสบายเลยครับไม่ต้องไปวิตกกังวล
นี่โรงงานน้ำตาลนี้รายได้จากการ ขายหอยหรือเปล่าครับที่เอาไปใช้หนี้
ก็มีส่วนครับ
เป็นส่วนหนึ่ง
ครับมีส่วนหนึ่งที่เราไปใช้หนี้โรงงานน้ำตาล
ครับ
ใช้เวลาก็9 เดือนนะครับ
ครับ
ถือว่าเร็วมาก แล้วก็ได้รับการสนับสนุน อยู่เบื้องหลังก็คือท่านอาจารย์ไกรเลิศครับ
อาครับผม
U2T ของเรานี่แหละครับ
ครับ
มาแนะนำวิชาการ แล้วก็พูดคุยเรื่องตลาดการแปรรูปในอนาคตครับ
ครับ
เห็นท่านว่าจะจัดนิทรรศการใหญ่ด้วย ก็ยังไม่มีหอยเลยครับ
ครับ
ยังไม่มีหอยปริมาณหอยของสมาชิกก็ยังไม่พอ
ครับ
ก็คาดว่าเดือนพฤษภาโน่นแหละครับ
ครับ
ปริมาณหอยถึงจะเริ่มที่ส่งตลาดได้
ครับ
ครับ
ในส่วนของตลาดเนี่ยระหว่างตลาดที่มีคนไปซื้อมาซื้อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับตลาดที่ขายเนื้อเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากันครับ
ขายเนื้อถ้าเรามีปริมาณเพียงพอเราขายได้ไปเรื่อยๆเลยครับเยอะเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเรายังมีปริมาณไม่พอ
ครับ
คนที่มารับซื้อเขาจะมาตัดช่วงกลางของเราเลยครับ อย่างฟาร์มใหญ่นี่เขาจะ มาเก็บ หอยของเรานี้ไปเลี้ยงต่อไปขุนขยายต่อเพื่อจะเป็นหอยเนื้อของเขานะครับ
ครับ
เขาจะรับตั้งแต่ตัวขนาดเหรียญบาท
อืมครับ
เขารับของเราไปหมดเลย ปริมาณหอยเนื้อเราก็เลยไม่มีครับ
ครับ
เขาตัดช่วงกลางเลย <laughs> นั่นแหละครับ
<laughs> แสดงว่าตลาดนี้ยังไปได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ ตลาด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้จะไปได้เรื่อยๆผมว่าน่าจะอยู่ที่2 ปีเศษๆครับ
ครับ
แต่ตลาดหอยเนื้อนี้ตลอดเลยครับเพราะว่าคนเราก็กินทุกวันนะครับ
อืม ครับ
ขนาดทำกับข้าวเองในครอบครัวนี้ก็อย่างน้อยก็วันละโล2 โลแล้ว
ครับ
ครับ ซึ่งหอยเนื้อนี้กว่าเราจะได้กินก็3 เดือนนะครับ
ครับ
ครับนี่แหละครับ ผมถึงว่าเรื่องอาหารการกินมันไปได้ไกลครับ
ครับ
ครับ
หอยที่เราเลี้ยงนี่มี กี่ประเภทนะครับแล้วก็แต่ละประเภทนี่มีการเลี้ยงแตกต่างกันยังไงครับ
อ๋อ จะมีอยู่2ประเภทนะครับ
ครับ
แต่สายเลือดของเขาก็ใกล้ชิดกันนี่แหละครับ สายพันธุ์ใกล้ๆกัน
ครับ
ชนิดแรกก็คือเปลือกสีทองเนื้อสีทอง
ครับ
ครับนี่แหละครับที่เป็นชื่อของเชอรี่สีทอง
ครับ
ครับ แล้วก็ชนิดที่2ก็คือเปลือก เป็นสนิม
ครับ
สีสนิมหรือโกโก้นี่แหละครับแต่ว่าเนื้อสีทองเหมือนกัน
ครับ
เขาจะต่างกันที่สีของเปลือก
ครับ
ครับ แต่ว่าสายพันธุ์เขาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ครับ
สามารถเอาพ่อพันธุ์สีทองแล้วก็แม่พันธุ์ สนิมนี้มาผสมพันธุ์กันได้
อืม ครับ
จะทำให้ลูกเขาแข็งแรงยิ่งขึ้น
ครับ
ครับ
ทีนี้เรื่องของอาหารที่ใช้เลี้ยง เชอรี่สีทองเนี่ยครับใช้อาหารอะไรครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยจนตัวใหญ่ครับ
ก็เน้นๆก็คือพืชน้ำครับ
ครับ
ผักตบชวา แหนหางกระรอกอย่างนี้ครับที่เป็นพืชน้ำอยู่ปกติของเราที่มีอยู่ตามธรรมชาติ
ครับ
ครับเขาจะ เราสามารถมาเป็นอาหารให้เขาได้หมดเลยครับ
ครับ
จอกดอกกุหลาบ
อืม
แหนแดงอย่างนี้ครับ
ครับ
พืชที่อยู่บนบก ก็มีใบผงชูรสต้นกล้วยอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
เขากินครับเราฝานต้นกล้วยเลย
ครับ
ตรงนี้เขากิน ใบหูเสือเขาก็กินนะครับ
อือฮึ
ที่เป็นสมุนไพรเขาก็กิน
โอ้ <chuckles>
ผักตำลึงอย่างนี้เขากินหมดครับบอนต้นบอนหวาน
ครับ อืม
มีอีกหลายๆชนิดนะครับใบมะละกอก็กินครับต้นมะละกอก็กิน
ครับ
ที่เป็นพืชผักได้หมด
ครับ
นี่แหละครับผมถึงว่าเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรมาก
ครับ
ไม่ต้องไปพึ่งพิงอาหารที่จากโรงงาน
ครับ
นะครับ อาหารที่สำเร็จรูปก็มีอาหารปลาดุกเล็กแค่นั้นที่เราเสริมกระตุ้นกล้ามเนื้อเขาเฉยๆครับ
ครับ
ไม่ต้องเยอะ ช่วงเย็นเราก็ให้อาหารเม็ดเขาอาหารปลาดุกเล็กนี่
อือฮึ
ให้เล็กๆน้อยๆครับ
ครับ
กระสอบหนึ่งผมได้เดือนหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ถามเผื่อคนที่เลี้ยงวัวพวกหญ้าเนเปียหญ้านรกจักรพรรดิหญ้าหวานอะไรพวกนี้เป็นอาหารได้หมดใช่ไหมครับ
อ๋อ กินหมด ครับได้หมดเลยครับเขากินได้หมดเลยครับ
อะฮะ ครับ
ครับ ผมยังมีความคิดว่า
แล้วก็
ผมกำลังปลูกกระท่อม
ครับ
ปลูกกระท่อมไปแล้ว200ต้น
ครับ
ถ้าได้นี้ผมจะเอาใบกระท่อม
โอ้
มาเลี้ยงเลยครับ
อือ
เลี้ยงแล้วก็จะสร้าง มูลค่าให้เขาอีก
อืม
<laughs> น้องหอยเนื้อกระท่อม
<chuckles> ครับ
ครับ นี่
มันจะ มีทำให้คุณสมบัติเป็นยังไงครับถ้าเลี้ยงด้วยกระท่อมครับ
เห็นว่ามันจะเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการมันไปอีกนะครับจะเสริมเรื่องสมุนไพรไปอีก
อ๋อครับ ครับ
ครับคนเราเวลาเอาไปประกอบอาหารเราก็จะได้ส่วนนี้ไปด้วย <laughs> ครับ
มีข้อควรระวังในการเลี้ยงอย่างไรหรือว่าข้อควรระวังในการให้อาหารเนี่ยมีอย่างไรบ้างครับ
ก็มีครับถ้าเราเลี้ยงมันจะมีเศษอาหารใช่ไหมครับเป็นเส้นใยต่างๆที่เขาไม่สามารถที่จะกินได้
ครับ
อย่างต้นกล้วยอย่างนี้เขาจะสามารถกินได้พวกนิ่มๆหน่อยแต่พวกเส้นใยนี้มันจะร่วงลงไปที่พื้น
ครับ อือฮึ ครับ
เราต้อง เก็บออก10 วันครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ต้องเอาออกจากบ่อเราครับถ้าเป็นกระชังเราก็เอาออกจากก้นกระชัง
อ๋อ ครับ
เพราะว่าพวกนี้มันจะไป สะสมหมักหมมกันเกิดแก๊สขึ้นมาแล้วก็ทำให้น้องหอยของเราน็อกแล้วก็ตายได้
ครับ <chuckles>
ครับ
ครับ ศัตรูของหอยที่สำคัญมีอะไรบ้างครับ
ตามธรรมชาติ ถ้าตามธรรมชาติของเขาก็มีนกปากห่างแค่นั้นครับ
ครับ
แล้วก็พวกเขียดตัวสีเขียวครับ
อืมครับ
ที่อยู่ตามธรรมชาติเขาจะกินลูกหอย
ครับ
พวกนั้นนะ
อืม
ครับแล้วนกปากห่างนี่อันตรายมากถ้าเขาได้ลงแล้วเราไม่ได้ป้องกันไว้เนี่ย
<chuckles> ครับ
วันหนึ่งเนี่ยเขากินได้ถึงเป็น100 กิโลเลยครับถ้าลงเยอะๆ
ครับ
ครับ
ส่วนอื่นก็ไม่ค่อยมีครับมีสภาพอากาศแค่นั้น
ครับ ครับ
ช่วงฤดูหนาวเราจะเลี้ยงเขาได้ โตช้า
ครับ
โตช้าแล้วก็ออกไข่ช้าด้วยครับช่วงหน้าหนาว
ครับ
ก็มีแค่นั้นครับ
ครับ แล้วก็ท่านอยากให้คำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงใหม่มีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
ครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับไม่ค่อยมีเวลาดูแลผมแนะนำให้
ครับ
เลี้ยงในกระชังถ้ามีสระนะครับถ้ามีสระจะได้เปรียบเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ของเราก็ใช้ตามธรรมชาติ
ครับ ครับ
ยกเว้นกระชังเขียวแค่นั้น
ครับ
ที่เราต้องซื้อมาเย็บเองก็ได้หรือว่าซื้อสำเร็จรูปมาก็ได้
ครับ
ส่วนพวกไม้ไผ่นี้เราก็พอมีอยู่เราก็ใช้ ของเราเอง
ครับ
นะครับอันนี้สำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาครับขอให้มีพืชผักของให้เขาไว้
ครับ ครับ
เราติดประชุมหรือว่าไปต่างประเทศอะไรเป็นเดือนก็ได้ครับเขาก็กิน
อือฮึ
พวกพืช ของเขาเป็นปกติ
ครับ
แต่ถ้ามีคนมีเวลาที่จะดูแลเต็มๆเนี่ย ก็ แนะนำสามารถทำเป็นระบบปิดได้ก็คือเลี้ยงในบ่อตามบ้านครับ
อืม ครับ
ตามบ้านนี้สำหรับคนมีเวลาเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนระบายน้ำอยู่ทุก7 วัน
ครับ
ครับอันนี้เราจะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ด้วยครับ
ครับ
น้องหอยจะไม่ค่อยตาย
อืม
ถ้าอากาศเย็นอย่างนี้เราก็เพิ่มความอุ่นด้วยหลอดไฟ
ครับ
ครับเขาจะไข่ตลอดแล้วก็เจริญเติบโตได้ปกติไม่ต้องไปชะงักอยู่ช่วงหน้าหนาวครับ
ครับ ครับ
อันนี้จะคือข้อดีของระบบปิดที่เป็น
ครับ
บ่อตามบ้าน
ครับ
ครับ แต่ว่าก็มีข้อเสียก็คือต้องเปลี่ยนน้ำเนี่ยแหละครับ
ครับ
เปลี่ยนน้ำตลอด7 วัน
ครับ
ถ้าทำเป็นระบบน้ำวนไหลวนยิ่งดีครับ
ครับ
ครับ
ถ้าจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง จะขอคำแนะนำได้ยังไงหรือว่าจะขอซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็ติดต่อได้ที่คำอ้นฟาร์มนะครับคำอ้นฟาร์มจะแนะนำทั้งวิธีการตั้งแต่เริ่มแรกวิธีการอนุบาลวิธีการฟักไข่เราทำยังไงครับ
ครับ ครับ
จนได้ตัวหอยแล้วก็การบำรุงแล้วก็ดูแลให้อาหารเขายังไงจนจับขาย
ครับ
จะให้ความรู้ไปด้วยครับ
ครับ
ก็สามารถติดต่อได้นะครับทั้งใน Facebook
อ๋อมีเฟซบุ๊กด้วยครับ
ครับมี Facebook ด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ ทางโทรศัพท์
พิมพ์คำว่าอะไรครับ เฟซบุ๊กพิมพ์คำว่าอะไรครับ
พิมพ์คำว่า มนตรีกูดอ้วอะไรก็ได้ครับชื่อ
ครับ ครับ
ครับหรือว่าเข้าไปค้นหาใน หอยเชอรี่ขอนแก่นก็ได้ครับ
ครับ
จะมีแนะนำไว้
ครับ
ครับหรือว่าจะ ถ้าไม่ถนัดในเรื่องนั้นก็โทรศัพท์ตรงเลยก็ได้ครับ
ครับผม
รับสายตลอด
ครับ
ครับที่
ครับ
546 6619 ครับ
ครับขอ
แต่ว่าแนะนำให้มาเข้ามาเยี่ยมที่ฟาร์มเลยนะครับ เราจะได้หลายอย่างครับ
<laughs> ครับ
วิธีการแล้วก็ มีกาแฟมีอะไรไว้ต้อนรับอยู่ตลอด นะครับสำหรับ
ครับ
ท่านที่สนใจที่จะอยากเลี้ยงครับเพราะว่าเลี้ยงง่ายอนาคตไกล
ครับ
แล้วก็เป็นอาหารของเราด้วยครับ
ครับ
อนาคตต้องต่างประเทศแน่นอนครับ
ครับ
ว่าทางประมงเพิ่งติดต่อมาอาทิตย์ที่แล้วครับ ว่าทางประมงเขาจะส่งเสริม
ครับ
ว่ามีท่านสสสมศักดิ์คุณเงิน
อืม
ซึ่ง สนับสนุนในเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
จะ ดำเนินการในเรื่องให้หอยเชอรี่ เนื้อทองของเรานี้เป็นสัตว์เศรษฐกิจเลยครับ จากศัตรูพืชเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ครับ
ผลที่ท่านปลัดมนตรีกูดอ้ว ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองในครั้งนี้นะครับ มีการขยายนำไปสู่เกษตรกรรายอื่นในพื้นที่ ซึ่งในนี้ก็รวมทั้งนายทรงรัตน์แก้วดวงตา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนค้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ท่านเริ่มต้นได้อย่างไร มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจและมีคำแนะนำดีๆมาฝากท่านผู้ฟังที่ จะเริ่มต้นเลี้ยงใหม่
ผมอยากเริ่มแบบว่าให้มันเห็นผลเร็วที่สุด
ครับ
ครับ ท่านก็เลยแนะนำว่าสั่นเอาตัว ขนาด ที่เริ่มที่เอาไปเลี้ยงเองได้ก็คือเริ่มจาก ประมาณจักเท่านิ้วก้อยนี่ครับ
อือฮึ
ประมาณ หอยก็อายุเดือนประมาณเดือนหรือเดือนครึ่งนะครับ ก็ได้ซื้อจากท่านปลัดไปนี่ 1,500 ตัว
อืม
นะครับ เราก็ไปเริ่มเลี้ยง ครับผมหลังจากนั้นมา ผมก็มาเอาไข่อีก นะครับซื้อไข่กะ คิดเป็นจำนวนเงินกัน 1,000 บาท
อืม
นะครับเอาไปเริ่มเลี้ยง นะครับ ชุดที่ผมเอาไปเริ่มเลี้ยงตอนนั้น เมื่อประมาณจัก 2-3 เดือนก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มวางไข่เองแล้วนะครับ
อืม
แล้วชุดที่เป็นไข่ตอนนี้ มันก็แตกเป็นตัวออกมาแล้วนะครับนี่ จูงใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตลาด
อืม
นะครับ ตลาดคือหอยเชอรี่เนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ว่าขยายพันธุ์ได้เร็ว นะครับ ทนทานครับ โรคภัยไข้เจ็บเขาเจ้าบ่หลาย
อืม
นะครับ สามารถที่อยู่ในอากาศที่ หนาวได้ร้อนได้นะครับ สามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก
ครับ
จัง หอยคูหนึ่งเนี่ยออกมาเป็นพ่วงเนี่ย พ่วงไข่หนึ่งพ่วงสามารถถ้าเป็นตัวก็ ถ้าบ่อออกมาก็อยู่ประมาณ
อืม
200-300 ตัวครับ
ครับ
ไม่ที่จะเลี้ยงนะครับก็คือ อ๋อแต่ว่าหนึ่งนะครับท่านมีบ่อน้ำที่สามารถที่ให้หอยอยู่นะครับ บ่อน้ำก็ บ่ต้องจำเป็นต้องบ่อใหญ่ครับบ่อน้อยๆเขาเจ้าก็เลี้ยงได้ครับก็คือเฮ็ดเป็นกระชังนะครับ แนะนำว่าเลี้ยงในกระชังนะครับเพราะว่าหอยถ้าลง สู่บ่อดินบ่อหยังเนี่ย ในการเขาเจ้าสิไปผสมพันธุ์กับหอยพื้นบ้านมันก็มีนะครับถ้านั่นก็แนะนำให้เป็นเลี้ยงในกระชัง ส่วนเงินเริ่มต้นนะครับเงินเริ่มต้นนี่ หอยคูหนึ่งนะครับหอยคูหนึ่งก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ50 บาท นะครับ สามารถที่ลงทุนนี่ประมาณจักหลัก100 200นะครับสามารถ3 เดือน4 เดือนเนี่ย ชาวบ้านที่มีหอยเป็นจำนวนเป็นพันๆตัว นะครับเพราะหอยเชอรี่เพิ่นค่อนข้างจะขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับเหมาะที่จะเอาไปลงทุนนะครับ
ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านผู้ฟังต้องการอยากจะเริ่มต้นอาชีพการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองที่มีรายได้งามเลี้ยงง่ายเจริญเติบโตได้เร็ว ท่านสามารถขอคำแนะนำได้ทั้งจากปลัดมนตรีกูดอ้วปลัดเทศบาลตำบลโนนค้อง รองศาสตราจารย์ดร.ไกรเลิศทวีกุลหรือ สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือ ท่านจะเข้าร่วมอบรมกับสำนักบริการวิชาการก็ได้นะครับท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักบริการวิชาการได้ทางเว็บไซต์ uac.kku.ac.th นะครับหรือว่า Facebook สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น สำหรับวันนี้ผม นายประภาพรขันชัยผู้ดำเนินรายการขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ